สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ channel วันนี้เราจะพามารีวิวปืนพกในตำนานอย่าง CZ 75 รุ่นปี 2025 ที่ยังคงเอกลักษณ์อันโด่งดังเอาไว้ครบถ้วน แต่ก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกจะเห็นได้ว่า CZ ตั้งใจเก็บดีไซน์ดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ไว้ พร้อมปรับให้ดูทันสมัยและมีความเฉียบคมยิ่งขึ้น ตัวโครงผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานและให้สัมผัสพรีเมียมเมื่อถืออยู่ในมือ ด้ามจับได้รับการออกแบบให้เข้ากับสรีระมากขึ้น เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และนักยิงที่มีประสบการณ์ ตัวสไลด์มีลายคมชัดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การขึ้นลำง่ายและมั่นคงพื้นผิวเคลือบยังทนต่อการสึกหรอและการกัดกร่อน แสดงถึงความทนทานในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน เมื่อมาดูด้านสมรรถนะ CZ 75 รุ่นปี 2025 ยังคงโดดเด่นด้วยระบบไก Double Action และ Single Action ที่ลื่นไหล ไกมีความคมชัดและคงเส้นคงวาทำให้การยิงมีความแม่นยำสูงมากด้วยโครงปืนที่มีศูนย์ลำกล้องต่ำ ช่วยลดแรง recoil และทำให้การยิงต่อเนื่องเป็นไปอย่างรวดเร็ว การ balance ของตัวปืนก็ทำได้ดีเยี่ยม ถือยิงนานๆ ก็ยังสบายอีกทั้งระบบจัดการแรงถอยหลังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ยังช่วยให้การยิงราบรื่นและมั่นใจยิ่งขึ้น จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างคือการผสมผสานงานฝีมือดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โครงเหล็กให้ความมั่นคงกว่าปืนโพลิเมอร์ทั่วไป ความเชื่อถือได้ในตำนานยังคงอยู่ครบถ้วน ด้ามจับมีการเพิ่มลวดลายให้ควบคุมได้มั่นใจมากขึ้นไม่ว่าฝนตกหรือมือเปียก และยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมรวมถึงออปติกที่ทันสมัย ทำให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ส่วนเรื่องราคา CZ 75 รุ่นปี 2025 ก็วางตัวอยู่ในระดับที่คุ้มค่า ให้คุณภาพงานประกอบและสมรรถนะระดับพรีเมียม ในราคาที่มักจะถูกกว่าคู่แข่งแบรนด์ดังหลายรุ่น ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีทั้งสำหรับนักสะสมและผู้ที่ต้องการปืนพกที่ไว้ใจได้ในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายสรุปได้ว่า CZ 75 รุ่นปี 2025 คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การสืบทอดตำนาน ควบคู่ไปกับการพัฒนาให้ทันสมัย มันรวมทุกอย่างไว้ทั้งดีไซน์ที่คลาสสิก งานประกอบที่แข็งแรงสมรรถนะที่เชื่อถือได้ และฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบัน ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาปืนพกที่ผสมผสานทั้งประวัติศาสตร์ นวัตกรรมและความคุ้มค่าไว้ในหนึ่งเดียว CZ 75 รุ่นปี 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด